ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ขาว โอเคหนึ่งกล่องนะ โอเค โอเค อันนี้ง่ายเลย อันนี้ง่ายเลย กระทะขาวสะอาดเหมือนเดิม น้ำมันหมูใส่ลงไป นิดหน่อย เดี๋ยวก็ดราม่าใส่น้ำมันเยอะ แล้วก็ใส่กระเทียม ลงไปนิดหน่อย ผัดให้กระเทียมหอมๆหน่อยนะ เสร็จแล้วใส่ไข่ลงไป ยีไข่หน่อย ยีไข่ เสร็จแล้วใส่หมูลงไป มีคนถามหมูอยู่นะว่าหมูกี่กรัม หมู 90 กรัมนะ หมูน่ะ หมูหมักนะ มันเป็นหมูหมักหมูนุ่ม หมักเองนะ ใส่น้ำซุปลงไปนิดนึง น้ำซุปกระดูกหมูนะ ผัดให้สุกนิดนึงให้หมูสุก เสร็จแล้วใส่เส้นลงไปเลย ใส่เส้นลงไปแล้วก็ผัด ผัดให้เข้ากัน ใส่น้ำซุปลงไปหน่อย เส้นจะได้นิ่มๆ เสร็จแล้วใส่ผักลงไป ใส่ผักคะน้าลงไป ใส่ไปให้หมดเลย จุกๆลูกค้า จุกๆเหมือนเดิม แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ผัดให้เข้ากัน โอเค ได้แล้วนะ เส้นหมี่ขาวผัดซีอิ๊วใช่ไหมผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ขาวนะ ยังขาวอยู่นะ โอเค ไป เสิร์ฟเลย ได้แล้วผัดซีอิ๊ว เส้นหมี่ขาว เส้นหมี่ขาวนะ ก็ยังขาวอยู่นะ เดี๋ยวจะแยกอันนี้ไปให้แล้วกันเผื่อแบบลูกค้าไม่ค่อยชอบสีดำเนาะเราก็จะแยกอันนี้ไป เราจะแยกเป็น ซอแยกเป็นซีอิ๊วดำไปเนาะ จัดก่อน ก็ใส่พริกไทยหน่อย ใส่พริกไทยให้ลูกค้า แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะแยกซีอิ๊วให้ลูกค้า เดี๋ยวจะแยกซอสมอตอไปให้นะซอสมอตอ เผื่ออยากเอาไปปรุงเนาะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึง ประมาณนี้ พอเนาะพอไหมเนี่ย ประมาณนี้เนาะโอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้า enjoy กันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถที่จะบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดได้นะครับ แล้วก็อยากให้ทำเมนูไหน ก็สามารถที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ วันนี้ก็เอาไปให้ลูกค้า enjoy ก่อนนะ บ๊ายบายทุกคน จุ๊บๆ